สกิล
ไอ้เกต
ชิ ไหนดูที่ตัวเต็งภาษาอังกฤษนี่
กูไม่ตึงภาษาอังกฤษกูกากชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยไหนดูที่ตัวเต็งภาษาอังกฤษ
มา
ไว้
รู้ป่ะ
เหี้ย แอปเปิล
แอปเปิลอ่ะ
เล็บ
มีอยู่ไม่ใช่เหรอเอ๊ะมันมีด้วยอีขึ้นต้นเนี่ย ไม่เจดตายหรอ
ไปช่างแม่ง
เจดเนี่ย
เอ้ยเชี่ย
ซิบายเวซิ
มึงยังไม่ตายเยี่ยมมึงผิดได้อยู่
เออ
แต่ไม่ซิบายไหน
จูจะดู
เออ
จะดู จะได้
เออเออ
จู
เฮียอะไรวะ
ไอ้ที่มันทำเมื่อกี้นี้ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮียอะไรวะ
โอ โอไงเวโออ่ะ
โอ้ อันนี้แล้ว
ไอ้ซูมันก็ถูกไม่ใช่เหรอคำมันอ่ะ
อันนี้แล้ว ใช่ไงกูไม่รู้
ไม่มันขึ้นงั้นมันก็ได้
เวใจ เว
ไม่รู้ไม่
เว้ยวี
เลิกสอนให้
กอดตัวง่ายกูกอดแล้ว
เอาเลยเอาเลยกดเลย
เลย
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแฮชแท็กไอ้
นั่นแหละ เอา
ว่า
อ๋อ
เฮียเบี้ยวเฮียเบี้ยว
กดตัวดีไม่ได้ว่ะกดตัว อะกดตัวดีไม่ได้อ่ะกดตัวดีไม่ได้อ่ะเอา
เรียบร้อย นี่
เอาได้
เลวี่ ไปเมื่อกี้กูทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
แจ็คพอต
แจ็คบอ เทนกูจะเอาอะไรใส่อ่ะ เออได้อยู่ ฮ่าฮ่าเออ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 
เออเลอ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 เออ
เออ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  เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
LEX ดิลองดิ ไม่ได้
ได้
รอเสก
รูแลนด์
ไม่ยูเนต
ตอนนี้เหลือคนละหนึ่งชีวิตแล้ว
โอ้ ชีฟ อยู่ กรีน
จวนเด็ก
ได้ด้วย
เอ๊ะจำไม่ได้แป๊บนึงมันมีอยู่
E S
EA Sport EA Sport to the game
ฮะ ไม่ได้ เนี่ยไม่ได้ ตัวตายดีกว่า
เออกูชนะอีกแล้วเย้
รอแป๊บนึงนะ
ใครวะ ว่าพี่มันเว้ยมันปิดไฟทำเหี้ยเนี่ยกูไม่เชื่อ ไม่พิมพ์ซะงั้น กูไม่เชื่อนี่ไม่ใช่พี่มันไอ้เหี้ยกูไม่
พี่กูไม่ พี่กูไม่ใช่กระจอกยังไงมันบอกไอ้เฮียไอ้คนแปลกหน้าเมื่อกี้มันคือนั่นคือพี่มันคือมึงอะเก๋เฮียปัญญาอ่อน
ว้าวมึงกล้าพูดยี่เลยว่าไอ้เกย์เหี้ยอะไรกูกูกากะ
นั่นไงกูคิดเป็นเฮียกู
ที่ผ่านกูกูกากะ Steve I don't know
อีฟูอีฟูเอีย
เออ
I could kill you cat
W
เกเว
พ่อตาย
หมด
It's the world just take it I yeah What?
โอ้เฮีย
เมื่อกี้ไปแล้วไอ้เวน
ไอ้เฮียอะไรเนี่ยอีปิกเย็ด
อีกว่ะ ไอซ์
Yeah.
L L
เอ้ยอย่าบอกมันอย่าบอกมัน
ไอ้เตล
เฮีย
ลาลาลา
ไว้เหี้ยน่ะ
เฮีย
โอ้ง่ายจะตายเฮียง่ายจะตาย
นี่เฮียอะไรเนี่ย สามารถใช้คำว่าจิตกับ e ก็ได้ด้วยเอาจริง จิตเอกอะไรเงี้ย
น่าได้แล้ว
มันนับอยู่
ไอเทมไอ้เหี้ย
มันนับอยู่ว่าเป็นคำอ่ะ
เออว่ะไอเทมเฮียแย่ว่ะ
อังโคเฮีย
ก็คือมึงใช่ไหม
โอ้
อะไรวะ ไว้ใจหน้า
ยิปปี้ ไอ้เกมเว้ย
อะไร
เฮีย
โอ้เฮีย
บอลได้ไงวะ
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้เฮดา
No
เฮียอะไร
no
โอ้ฮาว
บอดดี้บอดดี้ได้ไหมไม่ได้ บอดด้า ไม่ได้บอด
what the fuck โว้
โหวตไม่ได้เออโหวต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 อ่ะ
โว้ โอ้ my
ฮ่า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 
ไม่เอาคนนี้วะ
กูเหี้ยอะไรกูผิดอะไร
ไอเกอาแม่งเอาคำยากให้กู
กูไม่ผิด กูคิดไม่ได้เองเหี้ยอะไรเนี่ยเจ๊โม่แม่
เดี๋ยวแม่ แก้ว
ใจอ่ะ กูรู้มันจะเขียนอะไร
เขียนไปแล้วใช้ไม่ได้สัส
อ่ะผิดได้5 รอบเหรอกูเพิ่งรู้
เฮ้ยเหี้ยไม่มีคำนั้นด้วยเหรอวะ
อีออน
นี่ไงเหี้ย เอ็ก
วัน นี่โอแม่ง
เหี้ย นี่ไงสัตว์
ไอ้เหี้ย ออนไลน์ออนไลน์
แม่งโอเคขอบคุณมากเลย
อ่ะฟัก
เฮ้ยนะ you fucking did shit ฮะ I did it My mom is kind of homeless
ไอเกตไอเกตตายเอาเกตออกเลยเหรอ
อ่า
เอา
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยเหี้ย
วันตี
โอ้เหี้ย
วันพีชไงวันพีช
ได้เลยเพื่อน
ตอนกด spacebar ด้วย
กูเขียนผิด ไอ้เหี้ยเวจะได้
Yes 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 yes
<laughs> ไอ้อาแขนเนี่ย
ไอ้อามแค้นกูไอ้เหี้ย
จะฟังเอาเนี่ย
เมื่อไข่ ปี เออว่ะแบนมันคิดไม่ได้ว่าโทษ
โอ้โห
เจ็บแล้วเจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้ว
Let me know มึงเห็นกูเป็นคนยังไงวะไอ้เหี้ย
อ่า <laughs> นิก
กูรู้ว่าควีนอ่ะควีนเขียนไงวะ
QUY เออใช่แน่นอน
อยู่ไป โอ้ อยู่ด้วย
ไอเกดช่วยได้ไอเกดช่วยได้
E N วะ E E E
ไอเกดช่วยได้ไอเกดช่วยได้
E สองตัวแล้วก็ N เออ
คือรู้คำศัพท์มันนะแต่กูเขียนไม่ได้ไอ้เหี้ยแล้วนี่ทำไงอ่ะทีเนี้ย
เด้อ
ไอ้เหี้ยเอเดอร์ที่นี่แม่งน่าจะโคตรโหดมากแน่นอน
มันเป็นฝรั่งอ่ะก็ unfair gaming
จริงไอ้เหี้ยแม่ง pay to win ไอ้เหี้ย
เขียนอะไรวะเมื่อกี้
คือเขียนได้ G O
E X เลย
O เล
เลกัน
จะทำไงอ่ะ
เลกัน
ไม่รู้
ได้เหรอ
ไม่
ให้ตาย
ไปทันได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งกูจะรู้ไหมเนี่ย
อัน โว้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 
เออ เหี้ย
Undertale
มอนมอนมอน come on come on มึงเล่นกับพวกกูด่วนเลย ออมดีแมนอ่ะ
ออมนี้ดิ N I ดิ N I
ออมนี่เอ้ยขอบคุณมาก
เฮีย
โอ้ยเหี้ยตัวคิวอีกรอบนึงกูจะได้เหรอตายแน่คิดก็จะได้ได้คิดก็จะได้
คือ
UUIT ไงหรือควยก็ได้
โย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  โอ้โหเอ็กคิ
โอ้ยเย็นเด็กไอ้เหี้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ได้ก็แค่เขียนตัว
ดี
S กันแหละ
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้แม่ มึงแม่งโคตรเจ๋งเลย เพื่อน
ฮะ
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
<laughs> ขอโทษขอโทษ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเรียบร้อยมันไม่มีคำต่อเติมมันเป็นไปไม่ได้
ขอโทษ
ING แม่งเลย
เออไอจริงๆน่าจะได้เฮ้ย
ได้ด้วย
ได้เฉยเลยเหี้ย
อ้ายเฮีย เรียบร้อยอ้าวเฮียได้ไง
อ้าว
โอ้ยเหี้ยเลยไง
อ้าว
ตายตายเหี้ยอะไรเนี่ยไปกูตาย
AGE ดิ เรียบร้อย
แม่งตายโอเค
แน่ไอ้เหี้ยหลังนี่แม่งอย่างโหดเลยอะ
เยลโล่
โอ้ย
อะไรอะไร
กันมากเลยอุ้ยเหี้ย
ยูเรเนียม ไอ้หลังนี่จะรอดไหมอ๋ออันเดอร์เลย
อ๋อ เดอร์มันใช้ไปแล้วเออ
เอาซ้ำ
เป็น
ไอ้ที่อันเฟยเฉย
อ่ะเรียบร้อยเกตเรียบร้อยเกตไอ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 เกตมึงตายไอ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 เกต มึงใช้ escape ก็ได้นะ
เอาไม่บอก ตก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นรอเพื่อนตายจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นไงเหี้ยได้เกมนี้แม่งได้ใช้สมองกันหมดเลยอะ
กูว่ากูโง่กว่าเดิมอีกแต่ว่า
อยู่
เอีย
ไอ้รอดบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอีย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 
นาเว
เอียอ่ะ
มึงใส่โอก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อีอี
โน่ ไอ้ตายหาไปแล้ว
แต่แค่
แล้วกูหลัง
ไอ้นี่
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อุ้ยเหี้ย
เชี่ย
แม่งระดับ pro player เหี้ยแล้วกูจะสู้ไง
ว่ากูตาย
เฮลิคอปเตอร์ อีเออร์
อีเกอร์
สู้ ตั้งชนะ
ไม่ได้ใช้ไปแล้ว เอ
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกมึงโคตรกากเลยไอเด็กคู
อีอาร์ได้ไหมไม่พี่เก๋บอก คิด
แต่กิวมากเอนเดอร์
ถูก
โทร
ไอ้เฮีย
โอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนี่
นี่เหี้ยอะไรวะ
ออลลี่
LE ใช่ปะ
ไออีไออี
ฮะไออี ไอเฮีย
ไอเฮีย
ไอเกต
อ่ะกู
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
โคตรโหด ไอเกตฉลาด
ไอ้เหี้ยแม่งกดใช้ไปแล้วอะพอดแค่ตัววีเองนะเว้ย
แวน โอเคไม่บอกแล้วกันพี่เขียนแล้วเวน
ได้อยู่
โอ้
มึงไอเฮีย
กูไม่รู้แล้วนะกูไม่รู้แล้ว
อ่ะอ่ะ
AN อะ
มึงให้แต่คำยาก
กูขอโทษเราบังคับไม่ได้
ไหน AN นี่ไม่ได้
มึงให้แต่คำยากให้กู
ตัวตีเว้ย
AY
โน
This
เอาตัว V ไปให้
you fucking this shit เนี่ยมึงแม่งโคตรแย่เลยอะมึงแม่งทำร้ายวี
เจวีโว
กูต้องใช้คำนี้อยู่แล้วเฮียคำโปรดกูโคตรง่ายเฮียอะไรเนี่ย
L E อาเตอร์ไว้แค่
ก็แค่พิมพ์ตัว L แค่นั้นแหละ
อาชี
โอ้ย อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ซี
เออ
อะไรวะเมื่อกี้เขียนอะไรวะอ่านไม่ได้
อิตาลี
โอ้
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
ไอ้เกตเฮีย
ไอ้เมฆ
มึงไม่แต่คำยากให้กูหาพ่อมึงดิไอ้สัส
ไอ้เมฆ กู
ไอ้เก้ แม้แต่คำยากให้กูแม่งไม่น่าให้อิตาลีเลยไอ้เหี้ย
ชอบเลย คือก็ชอบเลยว่ะไอ้เหี้ย
ต่อไปนี้กูไม่ให้ไอ้เกดพิมพ์อิตาลีอีกต่อไปแล้ว
โคตรชอบเลยไอ้เหี้ยแม่งเป็นแบบจัดแจ้งเงี้ย
เดี๋ยวโดนที่เฮียเกตตบทีเว้ย
จ้า
เอาเอ้ย
ชิต
อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึง
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย เอ้าเหี้ย
อ้าว
หินเอาไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเหี้ยเรียบร้อยเหี้ยมอนเจอกันเว้ยเจอกันชาติหน้าเว้ยเรียบร้อยไอ้มอนเจอกันชาติหน้า ลาก่อน
หินเกิดไม่ได้ไอ้จีเอียมันทำไมวะเกิดอะไร
เฮีย
กูรอด
เหี้ยเหี้ยไม่โ
เหี้ยแต่ใช้หมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะเฮียมันปิดนี่ไว้โฟ
ฮ
โอ้โหเดโนโอ้โห
อีกแล้ว โอเปอร์
โอเปอร์
ชิต
โอเปอร์โอเปอร์
ชอบไปเลยเพื่อน
อะไรเนี่ยเหี้ย
เนี่ยเกดให้แต่
ปีเตอร์ไอ้สัตว์
โอเปอเรชั่นไปเลยเฮีย
คำยากอะโคตร
โอเปอเรชั่นถูก
โห เฮ้ยพวกมึงโคตรฉลาดไอ้เหี้ย
โอเปอเรชั่นไอ้เหี้ยได้เฉยโวอะ
พวกมึงโคตรฉลาดไอ้เหี้ย
ได้
โอเวอร์
โอ้
โอเวอรี่ไม่ใช่เหี้ย ไม่ดิโอเขียน
เอาอะไรก็ได้มึงไม่เคยผิดได้แค่รอบเดียวเว้ยเฮ้ย
โอ้
ลองวายดิ
จะหมดแล้วกดกันได้นะ
จังเว้ย
ไล่อะ
ได้ละ
ร้อย
N K เอ
มันไม่ใส่ตัวโอวะ
อยอมเหอะไอ้เหี้ย
ร้อย เอ็ก ที่
อ่า
T ฟันอ่ะ ไหนต่อไหนใช้ไปแล้วมั้ง ไหนอะยังเฮด เฮลโหล
ถ้ามึงเติมเอลกูตบนะไอ้สัตว์
L โอ้โห ลูเซอร์
เพราะว่าไอ้รอบที่แล้วอ่ะแม่งเอาไปที่ L O L มาให้กูกูเหวอเลยไอ้สัตว์
ใช่ไอ้เกดมันจะได้ L ไอ้เกดมึงได้ L แน่
O N
หวังว่า
ออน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 ไลน์เขียนไงออนไลน์เขียนอะไรมึงอะ
ไอ้เหี้ย
ออนไลน์เขียนไงควายโอโน
ใช่ได้เปล่า
ไม่รู้
โอโน โอโนพองวันวันเอาได้เฉยเอาไอ้เหี้ย
กูลืมไปไอ้นี่ได้ดีกว่า
ได้เฉย
กูลืมไปเฮ้ยมึงคอยดูไว้นะเว้ยมึงคอยดูไว้นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เอ็กดีพอง
ที่ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตัววาย ยีด
อืม
<laughs> ยีด ปี้
ไม่ได้
แบบ
ยิปปี้มันต้องมีอีตัวเดียวจ้ะ
ไม่ได้เว้ย
ยีดตัวที
เอ้ยนะ
ปะ
รอ
ยิป ไม่ได้แล้วเหี้ย ตัว R ลัน
เอาไอ้เหี้ยกด
ไม่ได้
กูเผลอกดลบเฉย
อ่ะได้เฉย N โด
What you gonna do now Nick? What you gonna do?
เคปโอเค ตัว P เอาไงพริกอ่ะหมูอีกอ่ะไอ้เหี้ย จีอะไรกล็อก
โอ้
ปืนพกเลยอ่ะ
love and you
ยี่มึงเอามือปืนก๊อกเลยอ่ะ
on the
จีฟคลิปของขวัญเนี่ยดูที
เฮ้ยคอยดูนะเว้ยคอยดูนะเว้ยเพื่อน
อะไรตัวที
ไอ้เหี้ยแม่ง
TNT
อ่ะ
เอาไปเลย
TNR
อ่า
เอาไงพี่ชาย
เป็น
N โอ้โห
อี
อิง ก็อด
โอ้ใครท่านแม่
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเทียน ตบว่า
เบอร์
นั่นนั่น
ออ
ออโต้
R T U
เฮีย
ไอ้เหี้ย TOR นี่ไอ้เนี่ยอยู่โทสเออเหี้ยเป็นอ่าน
โดด
เหี้ย
OKO เออเหี้ยกูจะกินไม่ได้จะไม่ออกเหี้ยจะใช้ละ ตัวคูดได้
ไม่ได้
เอาดีๆเอาดีๆมีเด็กสัก
มีด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ K หรือว่า
กี่เดียววะ
KO วะ
คอส ชิม
ยูได้ what the fuck ยูได้
ไม่รู
เรียบ้ร้อย
ตาย
เย้
เฮีย
เรียบร้อยเฮียโดนไอ้เกมเล่น
แม่งเอ้ย
ชนะไอ้เหี้ย
มาเลยเพื่อน
กูขอร้องกูไม่อยากอยู่ใกล้เกตเย่
L
ไอ้เหี้ยสามคำ
ทำไมเหลืออีกทำไมเหลือสามอ่ะ เน็ตเออมันคิดไม่ได้วะ
T ตอนเหมือนเดิม
อ๋อ
เจนเดอร์
เฮีย
อินเทอร์เน็ตไอ้เหี้ย
คิด
ใช้ได้นะไม่คิดอ่ะ
มึงพิมพ์ไปเลยมึงพิมพ์ไปเลยเหี้ยมึงพิมพ์ไปเลย
โอ้ยเหี้ยคิดพิมพ์ผิด
ไอ้พวกคำด่ามันก็ใช้ได้นะเอาจริง มันไม่สน
คำด่าเนี่ยนะ
เออได้เหมือนกัน
ไทม์อะ
ใช่
แทม
เอาตัวเอ็นนี่ตัวเอ็นอ่ะ
เหี้ย
อาเมนไปเลยใส่
ยากเลย
อาเมน
เน้น
เหี้ย
อาเมนครับอ้าย
เมน
S
อีนั้น
R R R
ไม่ ได้ไม่ได้
R
เอาไงเอาไง เรียบร้อย
ร้อย
พ่อ
โอ้โห
เดี๋ยว
สีลา A
เฮ้ยทีมไททัน
3 E
ไททันเลยอ่ะ
เอ้ยดีๆได้สัตว์เทียนไม่ได้
ไททันดิที่มึงบอก
ได้เลยเวยอ๋อ
ใช้ประดับใจ กัน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรไง
กูน่า
กันไรกันและกันนะกูหน้ากันหน้าไปหกกูหน้าเว้ย
กันหน้า ไม่ไงวะ
หน้าและเหี้ยอะไรอ่ะ
กูหนี
ตายตายตาย
กูแน่น
ไอ้เหี้ยใช่ไหม
กูแน่น
มันอะไรอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อยมึงกูแหนกไม่ได้เรียบร้อยมึงเรียบร้อย
กูไม่รู้อะ
เอาตาย
ออกไปก่อนเลย
ไอเวไม่ให้แต่คำยากๆกูอ่ะ
มา K
มีโดนเหมือนกู
วาย
และแอม
ไอเกเวเหี้ยหน้าข้าม
ตัว Y Yellow W E
เอเล็กทริก
Electricity มึงรู้ได้ไงเนี่ย
Among Us
<laughs> เอามา
Lion เลยเฮียไม่มีใครใช้เลย
E I C K
ใครสอนมึง
ไม่มีอะไร
ตัว M เมกาไม่ได้ Member ว่ะ B R
เบอร์รี่ไหม
B
เอ้ยก็ได้อย่างนั้นแหละ
อ่าเฮียได้เฉย
เออ
เย่
ยูกี้วะเฮีย
ยูกิ
มึงใช้ชื่อมึงได้ไงวะไอ้เฮีย
คลิก คลิก
ยูกิมันถือว่าเป็นคำพูดเหมือนกันแหละ
เนลลี่ไม่ได้ ไม่ได้
ยูฟูยูฟู
ลูกอมเนิร์ดไง
ยูฟู
กดมั่วแม่งโอเค โอ้
ไอ้เหี้ยกูว่าพวกมึงแย่แล้วแหละพวกมึงแย่แล้วแหละกูได้ของดีมาแล้วกูได้1%
เออกูจบเพลย์ได้เฮีย
โอจีไปเลยโอจีไปเลยโอจี
ออกกา
เรียบร้อยตายยิงมาตายไอ้เฮียโคตรเฮียเลยกู
อ่ะ เย็น
ไม่ได้ไม่ได้เฮียได้เฉย
ใช่
No.
แอลกอฮอล์เขียนไงวะเฮียกูลืม
L A A L V Z A W S นะ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่
อะไรเอ้ยอะไร V E
เดี๋ยวแล้วสัตว์แอลกอฮอล์เขียน
ไอ้เหี้ยมอน
เหี้ย
กูลืมมันเขียนไง
ตายแล้วเหรอเหี้ยกูดิไฟจีไว้
E น่าจะได้วะ E น่าจะได้วะ
ดู
อ่า
โอ้ยความ
มึงตาย
กูให้เลยบี
สี่
โอ้โหไอ้สัตว์เหลือสองชีวิตกู
ตัว C
อีบ้า
เหลืออีกหนึ่ง
ตัว C
ใช้ไปแล้ว
สีบ้าไปแล้ว
เอ่อ
อันนั้นมันซอฟกับตัว Z เนี่ย
เย้ย
แต่โอ้โหตัว
เฮีย
N โอ้ย โอ้ย O R O
โอ้โห
ลีโอ
โอ้โห
ลีอะไร
เวแม่ง
อ่ะ
ลีโออะไร
เอาจริงแล้วว่ะ
อ่ะ
โอเค
ไอ้เฮียเอาคำยากให้เบรกแล้วโน่
เรียบร้อย
ได้เดี๋ยวกูเอานี่ยากที่สุดในโลก
อี ตัวโอก็ได้
แคนการู
ของกล้า
โอโอดับเบิลโอ
อ่ะ อันนี้น่าจะ
ชิบ
เยี่ย
ได้นะ
หายละ
โอสองตัว
อันนี้น่าจะได้นะ
โอ
ออฟไลน์
โอเคมอนกูว่าเรา
ไอ้เชี่ยนี่โอตัววี ตัววี
กูว่าเราเงียบปากไว้ให้แล้วแม่งเล่นกันเองดีกว่าเดี๋ยวแม่งไม่หนุก
วี เชี่ย
เฮียเอาตา นี้แม่งเริ่มเอา
I L
โอ้โ
จริงกันแล้วอ่ะ
E
ห
จะหาคำยังไงจาก I L E วะเนี่ย อิลิโก้ลองดูเหี้ย
ไอเลโก้
ได้ด้วย
โอ้
เฉย
มาดิมาดิเฮียคนหนุกเลย
เอ ไอวีคืออยากฆ่ากูว่าเลยตอนเนี้ยไอ้เฮียกูเชื่อไอวีอยากฆ่ากู
เฮ้ยเหี้ยเลย ไม่เหี้ยแม่งได้ฆ่ากันด้วยไอ้สัตว์มึงตายแน่มึงตายแน่ยึดไปกูได้ยึดไปกูได้
สัตว์ไอเวแคส ไอเวแคสสัตว์อ่ะโหว
ไอวีจะฆ่ากูเร็วเต้นก่อน
กูว่าไอ้เหี้ยเวเขียนแอปแน่เลยเมื่อกี้
I L
คำเดียวกับไอ้เหี้ยเวเลย
I N L
สัตว์
เฮีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
ไอเฮีย
รู้เลยว่า
ย เอ้ย
จ้า
ฮะ
ไอเชี่ยนี่มันย้อนกลับไอ้สัตว์
มันใช้พลังมึงมีพลังนั้นด้วยเหรอ
ใช่
G วะ
เฮีย
โอ้ยเอาไงทีนี้
กูว่ากูตายแน่
ก็ผมขออภัยด้วยคุณเว ก็ผมขออภัย
เรียบร้อยเหี้ยเรียบร้อย โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
จีวัน
อ๋อ
จีไอวันไดโอ้ใจเย็น
เออคนดีไว้อ่ะมึงกดดีไว้ทำไมไอ้
Q E
มึงกดดีไว้ทำไม
ไม่อะไรไอ้เหี้ย
ไอ้คนอย่างนี้ไอ้เวต้องเจ็บปวดไง
ไม่อะไร
roblox ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยเกมนี้แม่งโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
โรบอก โอ้ยประกันคำ
มันเกมไปควายอุ้ยเหี้ย
อ้าว
เจอคำเดียวกับกูที่กูโดนแต่ไอเวน
หายละ
ร้อย ได้อะไรเอ็ม
เอ็ม
เกตขอร้องไอ้เกตอย่าเกตขอมาก
บอก
ล้อเลียนประมาณนั้น
เอาโอได้ไหมโอโอเออตัวโอก็ได้
แข่งกระดูโอ
ไหน
ได้ ไม่พอง
แมน
มันปืนว่าแปลกๆวะทำไมเขาอีกาลงเสริม คิว
ปืนไอมอนไป
ไฟ
ควิก
ปืนไอมอนแม่ง
U
กู เหี้ย
I T กูจะเจอคำไหนเนี่ย
เหี้ยเลยวะ
ยูจิกหรือเหี้ย
อ๋อเหี้ย
มอนสวยแล้วไอ้มอนสวยแล้ว
ไม่จะรอดได้ไงอ่ะ
กูโดนไม่กี่คำกูลวงกันไอ้เหี้ย
ไม่นะขอโทษ
ทวิตเตอร์พ่อง
ร้อย
ยอมโดนเลยสัตว์ ดีเอาเขียนผิดอีกแล้ว
สุนัข
นักเขียน
ไอ้เหี้ยกูลืมเอง
เหี้ยมึงไงไอ้สัตว์วามเอ้ยโง่ฮะ
ตายเลย
เรียบร้อยมึง
มึงพิมพ์ธรรมดาไม่เป็นเหรอโอ้โห
นี่ไงมึง ไปเลยมึง
กูลืม
เดี๋ยวตายเลย
กูจะไปหาคำจากที่อื่น
E N English S เอ้า ไม่เป็นไร โทษทีว่ายังไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โอ้ได้ด้วย I S T จะหายคำเหี้ยได้
อินสตาแกรมไง
ไอ้สัตว์ แกมเมื่อเขียนถูกไม่ใช่เหรอวะแต่แก
อินสตาแกรมตัว
ช่างแม่ง
รู้ปะ
IN เว้ย
I N
ตาต่อไป ไอ้เหี้ยขี้แตกเลยทำไมมันต้องเป็นกูไก่มอตลอดที่ตายไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยพวกยี่นี่รอดอยู่ตลอด
ที่หาย October
ไม่
ไอ้เหี้ยกูบอกทำไมวะ
ออกเนเกอร์เหี้ย้
ความเอ ยมึงไง
ไอ้มึงต้องตอบว่าออกเน
ทำไมกูได้ตัวเคตลอดเลยค่ะกู
กูชีวิตมึงไงไอ้สัตว์
แคริส
ฮะ
ชื่อคนไม่ใช่เหรอวะออนไลน์เอาไปแล้วปะ
ไอ้เฉยที่ไหนวะ
กูจะไม่พูดเลยเพราะกูรู้
เอ็นปะ
ควิก
เฮ้ย S ไม่ใช่เหรอ
เหี้ย
ไม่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 
เอ้ยไม่ได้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 มันต้อง
เออ
N
You again bro what the fuck bro A L
เอ อ
R L Lick
เหี้ย
ขอบคุณมากเลยเกด
I C K
ไอ้เก้า
ไอ้เบเกตกูเนี่ยแหละเกมนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เวไปเกลียดมึงว่าอย่างเงี้ยแหละไอ้สัตว์ดูทรงละ
ลองอะไรทุกอย่างเผื่อมันได้ไม่รู้
E N
Try something
อ๋อ
เรียบร้อย
ไอซีเค
ลอย
รอเฮีย
มันเอาที่อะไรได้วะ
มาอีกรอบดิเฮียถ้ามันตัวเฮียเฟอร์รี่อ้วนไอ้เฮียโคตรน่ารังเกียจ
โอ้มึงใจเย็น
เขาแค่จะผ่านไปเขาได้ฆ่าใครนะ
อะไร
I don't fucking care. The fucking thing I see is the furry fat.
ไปมึงตัดเลย
พี่ชายหมดความอดทนเลยสัสใส่จีกูก็ลิชต่อไอ้ความมัมปะ
โย
มอ
ไอ้เฮีย
มันมีไปเลยเฮีย
มา
มัมมี่
โมโม โมโม
โอ้เอาเฮียเลยอ่ะ
โมโมดิ สคริปต์แม่งกูความตายเว้ยไอ้หนูนึกไม่ออกก็ยอมเหอะไอ้สัส
ไม่ได้
เรียบร้อยนั่นเรียบร้อยนึกไม่ออกแล้วนะ
ไอ้ยา
S S S S
เรียบร้อย ขี้แตกตายในมือฮ่อ
S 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 ที่ไม่รู้
มันมีคำง่ายๆอยู่ใกล้ตัวให้กูรู้จักด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ไม่รู้เอาตัว Z เนี่ย
เก
E E N
จะเป็นต้องเอาคำยากก็ได้นะ
E อะไร N G หก
เอนจิเนียร์เฮียอะไรเนี่ย
เรียบร้อยนึกไม่ออกแต่กูรู้เลยไม่ใช้ความสามารถที่หลังไอ้สัตว์กูรู้
ไม่อยากให้
รู้ได้ไงวะ
ก็กูเดาออกไงไอ้สัตว์
มึงก็
แต่
นั่นไง
นั่นไงกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปเลยกูให้ไว้เพื่อน
อิลิก ไม่ได้ขับมาพ่อมึงไงไอ้สัตว์
โอเคจะตายยังล่ะ
มึงตายคนแรกขึ้นมาที่เดี๋ยวมึงโดนไอ้เหี้ย
<laughs> แค่ดูเดียว
เฮียแม่งไอเกดแม่งก็ไอ
ก็ยังไม่ออกเกมเลย
ไม่ยังมันยังไม่ออกเอาเกม
อะไรให้กูตายหาเลขควาย
มันยังอยู่ไอ้สัตว์มันตายแล้วเว้ย
ไออาร์มันกลับไอ
ตายได้เหรอ
ไอ้บักเงา
เรียกความสามารถกูไม่ยังกาก
โหดี
นะ
ไอพ่อมึง
ถ้าไม่รู้ไม่นึกไม่ออกก็ยอมแพ้เถอะเว้ยเลยไอ้สัตว์
โอเคให้พวกแม่งเล่นบ้าง
เอ้า
You going to die
ให้พวกแม่งเล่นบ้าง
and I going to win and keep winning.
O N อ่อนแล้ววิ่งเลยชีวิตอยู่หนึ่งอันไหนช่างแม่งเลย เอากวนตีนแล้วกวนตีนแล้วออก้าถูกไอ้เหี้ยแต่เกมไม่นับไอ้สัตว์เกมแม่งไม่นับไอ้เหี้ย
ไอวีไอวีน
เสียนะกู
Let it go let it go โอเค
Let it go Let it go มึงไม่ได้แดกหรอกเฮียเฮียที่หายแล้วไอ้มึงอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เพิ่มเวลาไปเพิ่มเวลาเรียบร้อย
อ่ะเกตตายแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ใช่ ไป โอ้ โหใช้3 อันเลยเหรอ
ยิงยิงยิงโอเค
แม่งเอาแบบคำยาวชิบหายเลยงงดิ
เออผิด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 อ้วง
How You know what I don't give a shit ไอ้ โอ้ยเหี้ยดูไม่ได้คำไปขี้แตกแน่มึง ชื่ออินตี้ What ผมแม่งตายเหี้ยที่ก็จะได้
ควีนเดลี่ควีนเดลี่ควีน
ด่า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 เออ ฮ่าฮ่า
ฮะ
QN เอ้ยโอเค
หรือมึงใช้กอ Q&A วะจริงจริงๆอะไอเวถูกเลย
ตัว M มันไม่ได้มันใช้ไปแล้ว
อ่าวินเน็กอัพเดอะวินเดอร์ฮ่าฮ่า
กูชนะหนึ่งรอบอีก
เกเวไม่เสร็จเลย
ถูกต้องเออ ตายแน่